เอาแล้วเอาแล้วโดนไหม โดนไหม มุดเหรอ ปลาอยู่เปล่า ปลาอยู่เปล่า มุดครับสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับช่องเฮียตั้มว่างไม่ได้นะครับมีสายรายงานมาบอกว่า ปลานี้น้ำ กำลังเดือดนั่นแน่บักคำกรนี่เองครับนะครับวันนี้ผมก็ได้มาเช็คหมายถึงหมายเรียบร้อยไม่รู้ใช่หมายนี้หรือเปล่านะครับ นะก็วันนี้นี่ยืนอยู่ขอนไม้เลย นะล่มๆเดี๋ยวยืนตกตรงนี้แหละ นะครับน้ำสวยอยู่น้ำสวยเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้ตัวไหมเพื่อน <laughs> หวานเจี๊ยบ ไอ้สัส ไหนบอกทะลุเพดานลอยขนาดนี้เพดานยังไม่ทะลุเลย โอ้หวานเจี๊ยบ อันนี้มันถอยวะ มันถอยอยู่อย่างนี้อยู่แล้ววะ บาคุทะลุเพดานครับวันนี้ยังไม่ทะลุนะแจ็ค นะเป็นเพราะว่าผมวัดไม่ดี เอาใหม่ ไปเก็บเหยื่อนะแจ็คก่อนนะ เดี๋ยวลองเหยื่อของน้องทารันหน่อยนะครับซื้อมาเดี๋ยวต้องเทสหน่อย นะโหนกนูนฟ็อกใช่ไหมชื่อเหยื่อ ไอเรามันสายอะไรนะ สาย YouTube มาโหนกนูนฟอก โหนกนูนจริงๆน่าจิ้มมาก มา อ๋อมีกาดด้วยมีกาดด้วย แหมโหนกเนียนเนาะ ไป โหนกเนียนฟอก โหนกนูนเนียนฟอกครับลองดู เหยื่อของน้องทารันนะ ก็ไม่ค่อยสู้ลมเท่าไหร่เนาะเพราะเหยื่อมันเบา เหยื่อมันโป่ง น้องนูนฟอก ตีซ้ายออกขวาตีขวาออกซ้าย เอา น้องทลันน้องทลันทำงานยัง โอ้ยวัดขาดไอ้แม่ ไปเลย วัดขาดสายขาด เบ็ดหนักไปวะเนี่ย โอ้ยยังตับ เบ็ดก็ยังดึงได้นี่หว่า โอ้โห พี่น้องครับสายขาด เจ็บใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน โหนกนูนเอาไปแดกเรียบร้อยคงอร่อยจริง เฮ้ยน้องทลัน เหยื่อน้องน่าจะหอมอ่ะ ปลาแม่งตัดสายไปกินเลยอ่ะ ดูดิ เอา มาใส่ช้อนก่อนครับเพื่อน ตัวเล็กมาแล้วน้องทลัน น้องทลันมาแล้วหนึ่งตัวไม่ใช่ตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวเมื่อกี้กัดตั้งตั้ม อันนี้ไซส์ปักปักครับปักปัก นะตัวน่าจะครึ่งขีดได้ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม โหนกนูนฟอก กัดติดแน่นอน ถ้าสายไม่ขาดนะฮะ มาแล้ว โอ้โหมาหลุดวันนี้พอดีเลย ตัวที่สอง ตัวที่สามมาแล้ว ตัวที่สามมาแล้ว กล้องมองเห็นหรือเปล่า ตัวที่สามมาแล้ว ใส่ป๊อกใส่ป๊อกกัดไม่โดน เอาเยอะเอาเยอะ นี่ใส่ป๊อกใส่ป๊อก เล่นหางไปแดกแล้วมั้ง เอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว มาอีกแล้วครับแต้มที่ห้าครับ แต้มที่ห้ามาอีกแล้ว อ๋ออันนี้ไซส์สวย นี่ไซส์สวยครับ มาแล้วครับแต้มที่หกมาแล้วครับ แต้มที่หกมาแล้วครับ เอาเรื่อง เอาแล้วเอาแล้วโดนไหม โดนไหม มุดเหรอ ปลาอยู่เปล่า ปลาอยู่เปล่า มุดครับ ไม่รู้ปลาอยู่หรือเปล่าครับ มาหมดเลยครับ มาหมดเลยครับ ไม่รู้ปลาอยู่หรือเปล่าครับ มาแต่เลนครับ มาแต่เลนครับมาลุ้นกันครับปลาอยู่หรือเปล่าเพื่อน ปลาอยู่หรือเปล่า ปลาอยู่หรือเปล่า อะไรเนี่ยครับ โอ้โหไอสัตว์เสื้อมายังไง โอ้โห เสื้อใคร ไอ้แม่ หาย เสื้อใครครับเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆต้องขอลาก่อนวันนี้หมดเวลา โอ้โหเหยื่อหมดไปหลายตัวเลย เล่นเหยื่อไปกินเหลือแต่ตัวเบ็ด นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ นะเดือดจริงครับนานี้ นะพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำใหม่นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเพื่อนเดี๋ยวไปขายของก่อนไปครับสวัสดีครับเพื่อนลาก่อนจุกรูสวัสดีครับ FC เฮียตั้มว่างไม่ได้เย้